งานนี้จะต้องหรู เลิศ แล้วก็อลังการ ให้สมกับเป็นงานของคุณเอม เข้าใจไหม ส่วนใครที่ทำรายงานการเสิร์ฟอาหารเสร็จ ก็ส่งมาให้ฉันได้เลย อ่ะ และที่สำคัญ งานนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด พวกเธอคงรู้ใช่ไหมว่าคุณเอมใหญ่ขนาดไหน และถ้าคุณส้มพอมาขอความช่วยเหลืออะไรเนี่ย พวกเธอก็ปฏิเสธไปได้เลย
เออแต่คุณส้มพอก็เป็นทายาทคุณท่านนี่คะ แล้วพวกเราจะปฏิเสธกันได้หรอคะ
ก็ไม่เห็นจะยากอะไรเลย พวกเธอก็แค่บอกไปว่า ตอนนี้งานหนูยุ่งมากเลยค่ะ ทำแทบจะไม่ทันอยู่แล้ว คุณส้มพอเขาเป็นคนขี้เกรงใจ พอเขารู้ว่าพวกเธองานยุ่งเนี่ย เขาก็ไม่กล้าที่จะขอความช่วยเหลืออะไรแล้วแหละ
แล้วถ้าคุณท่านรู้ว่าพวกเราช่วยคุณเอมแต่ไม่ช่วยคุณส้มพอ พวกเราจะโดนลงโทษอะไรไหมคะ
เรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของพวกเธอแล้วแหละ แต่ฉันบอกเลยนะ ว่าถ้าเรื่องคำสั่งห้ามช่วยเหลือคุณส้มพอหลุดออกไปแล้วก็ พวกเธอถูกคุณเอมไล่ออกแน่
ส้มพอ เห็นกุมมันเล่าให้ผมฟัง คุณย่าเนี่ยให้คุณจัดงานแข่งกับไอเอมเหรอ
อ๋อใช่ค่ะ เพิ่งไปเอาข้อมูลย่ายาวเพิ่มมาเมื่อกี้เองค่ะ
โอ้โห นี่ ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยเนี่ยบอกผมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะรีบมาช่วยทันทีเลย
เออ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ งั้นส้มพอขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
เชิญครับ
อืม ถ้าเอ็มตั้งใจทำงานแบบส้มพอ คุณท่านคงสบายใจ
จริงค่ะ แค่ฝึกงานให้ครบชั่วโมง จะได้เรียนจบสักที ยังทำไม่ได้เลย
พี่คะ คือ เออพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะ
เออพี่คะ
เออ เมื่อกี้ที่คุยกันว่าไงนะแก
แปลกจัง ทำไมทุกคนดูยุ่งพร้อมกันแบบนี้อ่ะ พี่ก็เช็คตารางงานแล้วนะ ว่าช่วงนี้ไม่ได้มีงานพิเศษอะไร
หรือว่าจะมีอะไรหรือเปล่าคะ
ต้องเป็นฝีมือเอมแน่ๆ
จะโทรหาใครอะคะพี่พัก
ก็โทรฟ้องพี่กุมภานะสิ เล่นแบบนี้อ่ะ โกงกันชัดๆ
อย่าเลยนะคะ ส้มพอว่าส้มพอจะเข้าใจผิดเองก็ได้อะ
งั้นเอางี้ ไปกับพี่ เผื่อพวกพนักงานจะเกรงใจพี่บ้าง ไป